ปูมาฟังก่อนไหมพี่
ครับมาแล้วครับพี่ต้าสวัสดีครับ
ครับพี่เบส
ครับผม
อันนี้เราฟังเรื่องราวจากน้องเรายัง
พี่โปยัง
ยังยังเลยครับยังเลยครับ
หลักๆก็เหมือนเดิมฮะเรื่องจาก AirDrop แต่ตรงนี้อย่างที่บอกเล่นไม่ได้หรอก แล้วก็พฤติกรรมเราก็ไม่ได้ถึงกับต้องเอามาปรับเอามาอะไร เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้ชุบ แต่เหมือนอีกฝั่งรู้สึกว่าเอ้ยมีอาการอะไรปะวะมันทำไมเล่นเสร็จแล้วไม่ชุบพวกกูวะ
ครับพี่
ก็ไม่เป็นไรแต่ก็เหมือนไปตามคุยที่ land อันนี้ผมฟังความเขามานะบอกก่อน
ครับผม
พอตามคุยที่ land แล้วของเราไม่ได้คุยเรื่องที่จะอุ้มศพวิ่งหนี
ไม่ไม่ใช่ที่ land พี่ไม่ใช่ที่ land ที่ที่
ที่ไหน
airdrop เลยครับที่ airdrop เลยครับผมตามไปคุยที่ airdrop เลย
เอาข้างบน airdrop
ใช่ก็คือผมรอเขาเล่นจบอะครับพี่แล้วเขาก็แล้วเขาแพ้แพ้ปุ๊บผมก็วิ่งไปหาเขาเลย
เยอะ
แล้วทีนี้เขาก็ไม่คุยกับผม
ว่าไอตีมาเตีย
อ้าวแล้วศพเอามาได้ไงอะเอามาจาก airdrop ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ก็คือเขาเขาเล่นกันจบแล้วครับพี่ผมก็รอเขาวิ่งกลับมาตรงรถอะครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปหาเขาที่รถ
อ๋อ airdrop บนพื้น
ใช่ใช่ใช่
อ่าคือหลังหลังจากแล้วหลังจากหลังจากเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เขาก็เลยเลือกที่จะไม่คุยเขาเลยแทงมา
ใช่ครับพี่
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าตรงนี้ยี่เบตแทงสวนด้วยนะ
เขาตีสวนนะ
แทงส่วนเอ่อช็อตช็อตไหนนะครับ
มีมี
ทวิตได้เลยนะครับทวิตได้เลยทวิตได้เลยไหมอยาก
คลิปยังครับ
อ๋อเป็นคลิปเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อยากให้เป็นทวิตตอนเขาสวนพอทำได้ไหม
เอ๊ะแต่แต่
จะเห็นหมด
แต่รู้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้
นี่แหละเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อน
คลิปแล้วพี่
สวนไหมเทอร์โบ
ระบบ autopilot มันทำงาน
ครับ ไอที่เบ็ดในใน airdrop บนพื้นเนี่ยเราไม่เราไม่ได้เจอกับเขาเลยใช่ไหม
อันนั้นผม
มีจับคู่ไปเจอกันไหม
ขอเล่า ขอขอเล่า
อ่าฟังฟัง
เชิญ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 
เออคือผมไปกับเพื่อนสองคนนะครับเขามีห้าใช่ไหมทีนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนผมสองคน ผมให้เพื่อนผมไปจับ ทีนี้ก็จับเจอสีชมพูครับเป็นตี้แรกแล้วก็
ก็คือเขาใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ตีกันไปตีกันมาแล้วก็พอเขาหมดปุ๊บพวกผมก็เลยไปไปจับต่อเพราะที่เหลือเขารอครับแล้วทีนี้ไอ้ตี้ที่จับอะครับเขาเขาวิ่งมาก่อนครับ
อ่า
ยังไม่ทันได้ไปชุบเลยครับ
อ๋อ ก็เลยไม่ได้ชุบอันนี้อธิบายเรื่องของไม่ชุบก่อน
ครับ พอพอเล่นกันยังยังก็ยังไม่จบอีกตีครับเขาก็วิ่งมาด่าวิ่งมาอะไรครับก็ก็จังหวะนั้นก็เล่นกันอยู่
คือโดนโดนวิ่งมาด่า
ผมผมขอพูดได้ไหมพี่
เชิญฮะ
ก็คือตอนนั้นอะเล่นจบแล้วยังยังไม่ได้จับด้วยซ้ำนะครับเอาจริงๆอะยังไม่ได้ไปจับกลุ่มด้วยซ้ำเขายืนรอประมาณแบบเกือบหนึ่งนาทีอะครับพี่เขาก็ปล่อยผมไปงั้นอะ
อันนี้ตอนตีเสร็จครับพี่ตามีเอฟเฟกต์ขึ้น
ชุบชุบ ชุบมันนานมากใช่ไหมครับ เอ ดี หนึ่งอันเนี่ยมันก็ไม่นานนะ พูดเหมือนแบบเหมือนแบบว่ามันนานมากจนจนต้องไปเล่นก่อนอะ
อันนี้ตอนไม้กำลังลงครับพี่ตา
เข้าใจว่า
แล้วก็มีก่อนหน้านี้ที่มีเอฟเฟกต์ขึ้น
ระบบ autopilot
ระบบ autopilot เอ้ย
อ่ะ ตรงนี้จริงๆฟังเผินๆก็ต้องบอกว่ายี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ผิดที่ไม่ได้ชุบแต่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนรู้สึกไม่พอใจไปด่า แต่ว่าฝ่ายหลานย่าถ้ามีไปด่าเขาอย่างนี้เราก็จะมีโทษปรับในการที่เราไปปรับ airdrop นะในกรณีที่เขาไม่ได้ชุบมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ
เข้าใจครับ
แล้วเขาก็ไม่รู้ที่มันจะเหตุผลเขาเราจะรับฟังหรือเปล่าแต่เขาก็ก็มีมี way ของเขา แต่ว่าสุดท้ายเราจะไม่รับฟังว่ามันก็เป็นปลายทางของการไม่ได้ชุบอยู่ดี แต่เขาอย่างที่บอกคือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรการจะชุบหรือไม่ชุบมันมันมันอยู่ที่ส่วนตัวได้เลย แต่กรณีที่เราไปด่าเนี่ยอันนี้ผิดกฎแน่นอน แล้วแต่ในกรณีที่ยี่สิบเอ็ดสวนอันนี้ยี่สิบเอ็ดทำไงดีครับโปโล
สวนเออน้องน้องเออเล่ามุมมองให้เขาฟังหน่อยได้ไหมว่าช็อตสวนนี่มันยังไงนะมันเป็นช็อตอะไรจังหวะไหน
ไปอยู่ไปเพื่อน
เห็น
ไอ้นะพี่
ไอ้ที่เราที่เราไปสวนเขาเนี่ยเราที่เราไปสวนเขาอ่ะเราเรามันเหตุการณ์เพราะแล้วเราเราป้องกันตัวเราโดนอะไรเรามาเล่าให้ฟังไปดิ
ระบบ auto
ป้องกันตัวครับ
เพราะว่า
มีด้วยเหรอ
เล่าได้นะเล่าได้นะต้องแต่ว่ามันจะเป็นแต่ว่ามันจะถ้าถามว่าจะทำให้ยี่สิบเอ็ดอ่ารอดพ้นจากการสวนเพราะมีเหตุผลในการสวนอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ได้ แต่แต่ว่าโทษของเขาถ้าเกิดเขาไปไปไปแทงเราก่อนด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นไปได้
ก็คือเล่นในดรอปจบแล้วเขามาไล่แทงผมครับผมก็เลยป้องกันตัวเฉยๆครับแค่นี้ครับ
แล้วแล้วแล้วตอนตอนที่ผมไปคุยแล้วทำไมถึงไม่คุยอ่ะถึงไม่พูดไม่อะไร
แล้วตอนแรกตอนแรกตอนแรกผมจะวิ่งหนีขึ้นรถนะครับ จะขึ้นรถไปแล้วแล้วเขามาไล่แทงผม
ก็ปากเราหุบอ่ะก็เลย
แล้วแล้วแล้วทำไมทำไมถึงไม่ไม่เขาเลยขอโทษนะเขาเลยมองว่าเรามองเขาโบกว่า
ไม่ได้มองบอกว่าเขาไล่ด่าไล่อะไรผมครับผมก็เลย
เราเราเราก็เลยเรื่องที่ไม่อยากมีปัญหาก็เลยก็เลยไม่ไม่ตอบโต้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องที่จะขอขอขอแบบอยู่เงียบหรือออกไปจากตรงนี้ดีกว่า
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พี่พี่คนในแก๊งมาคุยให้ดีกว่าครับ
อ่าอ่าอ่าด้วยความที่เราก็แบบตัดสินใจอะไรไม่ได้ด้วยเดี๋ยวทำอะไรพลาดไปพูดอะไรผิดไปก็เลยเลือกที่จะออกจากตรงนั้นถูกไหม
ใช่ครับใช่
เขาก็เลยแทงเลยแต่ประเด็นทีนี้เขาจะผิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบหนักๆเลยถ้าเราไม่สวนเขาไปด่าด้วยเขาไปไล่แทงด้วยเขาแทงจนตายด้วยเนี่ยแน่นอนเขาเขาเขาโดนหนักแน่นอนไม่ใช่แค่ปรับห้าแสน M หนึ่งแน่นอนและรวมถึงงดเล่น airdrop ด้วยแต่กรณีเนี้ยมันเป็นการสวนไง
ผมเข้าใจผมเข้าใจครับพี่ตาสุดท้ายแล้วสวนในกรณี
ใช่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 
ก็เหมือนสู้กันครับ
ใช่ ทุกทุกเหตุผลทุกเหตุผลทุกเหตุผลผมผมฟังนะผมฟังแล้วก็ผมเขาผมในผมเห็นมุมน้องเขาด้วยที่พยายามจะไม่ไม่คุยเองหรืออะไรแต่อาจจะต้องเขาหน้าอาจจะต้องแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆมาคุยดีกว่าไหมครับหรืออะไรหรืออาจจะเลิกตอบให้มันให้มันดูดีมากกว่าการที่จะเดินหนีแล้วเขาก็เลยมองว่าแบบเรา ส่วนหนึ่งก็คือกบกวนเมื่อวานล้อหลอกเมื่อวานแต่ผมเข้าใจมุมเราไม่อยากแบบไปนั่นเองอะเดี๋ยวพลาดไปเดี๋ยวพาแก๊งซวยอะไรก็ก็ก็คงเป็น feel นั้นแต่สุดท้ายปลายทางก็คือเรื่องของการสวนมันต้องแยกจริง ยังไม่เคยปรากฏว่าแบบแทงกันไปแล้วสวนกันไปแล้ว ไม่ได้เป็นเรื่อง อันนี้ยังยังไม่เคยปรากฏ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
แต่ตรงนี้แต่ว่ามันจะมีในส่วนของโทษของหลานย่ามีแน่นอน แล้วก็ในส่วนของการจำนวนการเดิมพันก็บอกก่อนว่าอาจจะเป็นไปตามที่ยี่เบ็ดต้องการ เพราะฉะนั้นเรื่องของขออนุญาตคุยเรื่องของไฟเลยดีกว่าเรื่องของไฟอยากเล่นกี่ไฟครับยี่เบ็ด
เอ่อก็คือตอนนี้คนคนไม่อยู่ครับพี่ตามันดันดันมาเกิดเรื่องที่มันกระทันหันก่อน
หลานย่าพอจะยังไงได้ไหม
พี่เอาเกาะร้อยตัวไอ้เกาะพันตัวได้ไหม
อยากตีอะพี่
อ่าพอถ้าเกิด
ตีตีให้มันจบๆไปเดี๋ยว
เป็น เป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
อยากได้วันนี้
ครับไม่อยู่ยาวครับพี่ไม่อยู่ยาว
เรื่องมันเกิดแล้วครับ หลังรีเนี่ยผมให้หลังรีเลย
ผมได้ห้าทุ่มสามสิบห้าก็คือสามชั่วโมงหลังจากนี้นะสำหรับเร็วที่สุดนะ อันนี้หลานย่าได้ยินผมใช่ไหมในกรณีที่ตกลงกันไม่ลงเหมือนเดิมครับสามชั่วโมงหลังจากนี้อ่าตรงนี้หลานย่าเขาไม่ได้ให้เรื่องของเวลาครับยี่เบ็ด
ครับพี่ตาก็สุดท้ายแล้ว
ถ้าถ้าเป็นตามสภาคือห้าทุ่มสามสิบห้า
ห้าทุ่มสามสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้พี่ปกติสินสงครามนี่เขาเล่นเท่าไหร่กันอะ
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะมันน่าเบาปะวะลองถามดิมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันน่าจะเบาว่าแบบเบาเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยอะ
ยี่เบ็ดอยากเล่นกี่ไฟครับ
เอ่อคนผมไม่มีครับพี่ตาเอาเล่นน้อยสุดได้กี่ไฟครับพี่เล่นให้หลานย่าเขาสบายใจก็ได้ครับ
หลานย่าแล้วถ้าเดิมพันตรงเนี้ยผมก็คงตัดอยู่ที่ล้านล้านห้าสองล้านอะไรเงี้ยเราเขาจ่ายจบได้ไหมถ้าบอกเขาไม่พร้อมเล่น
มันมันมันเล่นไปยังไงคนผมไม่มีมันพักกันไปแล้ว
ดีไหมดีไหม
หลานย่าจะไม่สนุกเอานะครับแต่ว่า
หรือว่าพอจะดองเวลาไว้ก่อนว่าแบบมันมันหรือเอาเป็นเงินแทนได้
ผมคิดว่าสุดท้ายอะพี่จ่ายถ้าเกิดเขาจ่ายจบมาปรับอยู่ดีอะเลือกที่จะตีแล้วเอาเงินจากเขาดีกว่า
จ่ายจบมาเสียค่าปรับค่าปรับห้าแสนเองนะก็เอางี้เอางี้แล้วกันก็ไอเรื่องปรับอะไรไอทางด้านที่เบ็ดก็ไม่ต้องไปแจ้งมาแล้วก็ให้เขาเคลียร์เราไปล้านล้านห้าอะไรอย่างนี้ได้ไหมก็ไม่ต้องไปแจ้งเราก็ไม่โดนทำโทษเรื่องของการงดเล่น airdrop สามวันด้วย
เอาจริงเป็นเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับถ้าหลานย่า
เอาไหมครับอ่าก็คือเบอร์เบอร์กันไปแต่ว่าขอขอจ่ายเรื่องของที่น้องไปไปสวนเท่านั้นเองครับไปสวนหรือไม่ชุบแล้วกันเอาคำว่าไม่ชุบอะเอาเรื่องไปสวนไม่เอาเอาเป็นไม่ชุบได้ไหมไอ้เรื่องของไม่ชุบเนี่ยสักล้าน
อยากได้สักสองล้านครับค่า เอ ดี
สวยสวยแน่นอนทำอะไรไม่คิด <laughs> พี่ดีจะบอก
อ่ะ
เอ็มฟังพี่ฟังพี่
เอ่อมุมนี้สำหรับสภาก็ถ้าเผื่อตัดให้เล่นก็ให้เล่นที่สองล้านครับพี่เบสอันนี้พูดกันนี้เหมือนกัน ถ้าจะเล่นก็เล่นสองล้าน แล้วก็ทางของหลานย่าจะโดนโทษก็คือไปบัฟก็เป็นห้าแสนแล้วกับงดเล่น airdrop สามวัน
แบบ reflex ก๊อตไง
ส่วนเรื่องเรื่องของโทษแทงไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรับไปเพิ่มอีกล้านหนึ่งเป็นค่าแทงแต่ว่าเพราะว่าเราสวน ก็คือแทงทั้งคู่
โอเคครับสุดท้ายแล้วเล่นไม่เล่นยังไงมันก็มีค่าเดิมพันถูกเนาะถูก
เราเราก็เดินเราก็ต้องเดิมพันสองล้าน แต่ว่าหลานย่าจะโดนปรับห้าแสนแล้วก็อ่างดเล่น airdrop สามวันผมถึงบอกทางหลานย่าไงว่าพอจะลดให้เขาเหลือล้านห้าไหมเราจะได้ไม่ต้องงดเล่น airdrop ด้วยแล้วก็ไม่โดนปรับห้าแสนด้วย สักห้าแสนมันยังพอถอยคนละก้าวได้อยู่นะ ไม่งั้นหลานย่าก็ได้ได้ล้านห้าเหมือนเดิมนั่นแหละ ไปทางเดียวกันเลยครับล้านล้านสองล้านโดนปรับห้าแสนกับล้านห้าไม่โดนปรับไปทางเดียวกัน
ถ้างั้นตามนั้นก็ได้ครับพี่ล้านห้าได้ครับ
ทางยี่สิบเอ็ดได้ไหมฮะไหวไหม
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันเป็นที่ไหนแชทมือที่สองเหมือนจะยังวะ ล้านห้าใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้เรื่องของสวนอย่างเดียวเลยต้องบอกก่อนนะหนุ่มที่เราไม่พูด ผมก็ไม่ได้เอามา ผมก็มองว่าเราก็ไม่ได้ผิด แล้วก็ที่เราไม่ได้ชุบผมก็มองว่าเราไม่ได้ผิด แต่มันเป็นเรื่องของการแทงสวนเท่านั้นเลยครับ ซึ่งปกติถ้าสวนขนาดนี้จะให้เล่นเยอะต้องมีสามอัพแต่ว่าเรารู้ว่าเราเจตนาเราเป็นยังไงผมเลยให้แค่นี้
เดี๋ยวออโต้
แต่ถ้าจ่ายล้านห้าไม่ได้ก็ตีก็ได้ครับเพราะมันไม่ซีระดับอยู่แล้ว
อันนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตัดสินใจละผมว่า
ไม่เรียกมาแก้
ทางหลันย่าชัดเจนละ
มีห้าแสนสอง ข้าวหมีนะ จริงๆวันนี้ร้านร้อย
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ ไปหรอก
โอเคครับล้านห้าใช่ไหมครับพี่ตา
ครับผมใช่ครับ
ได้เลยครับได้เลย
เอานี้จัดการกันได้เลยครับ
มาให้ผู้หญิงละไอพี่พี่พี่ไว้เอาเงิน
สองสามเก้าแปดครับ
โอเคครับเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามมาเอาเงินนะครับเพราะว่าเงินอยู่ใน
เรียบร้อยเปอร์วายุรอ
ไปกดตังมาเลยครับเดี๋ยวยืนรอกันตรงนี้
เดี๋ยวรับ
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูจ่ายให้เพื่อน
คนมีไม่ถึงยี่สิบคนครับจะรีบเล่นไปไหนโอ้โหล้านห้านิดเดียวเองนะ สุดท้ายเดิมพันไปถ้าสมมติเราแพ้มันก็เสียสองล้านอยู่ดีครับใช้สมองหน่อยครับไม่ให้พิมพ์อะไรไปเรื่อยครับ จริง รอคนเรากลับมาแล้วก็ไปเอาเงินกลับก็ได้จะเล่นให้น้องๆโดนด่าฟรีเพื่อโอ้โหสมองไม่คิดกันเลยเว้ย
ไม้มือราคา
เลขอะไรครับเลขอะไร
สองสามเก้าแปดครับ
วันฮาโลวีนวันฮาโลวีนของมัน
พี่ครับพี่ครับ
แล้วไปรวมแรงเลยรวมแรงเลย
เรียบร้อยครับเชิญแยกย้ายได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ตั้ม
ผมครับพี่ต้าพี่ต้าผมครับ
ขอบคุณครับประกาศเร็ว
จะคุยตรงนี้กัน
ต้าวันนี้วันฮาโลวีนเอ้ยวัน
ปัญหา
เอ้ยมาคุยหน่อยเรามาคุยหน่อย
ไปคุยอะไรวะพี่ตรงนี้คนเดียว
ก็ คือมาคุยกันก่อนนะก็คือใครใครเป็นคนอันนี้นะเรื่องเกิด
ผมครับพี่
เองครับ
ผมครับ
พวกผมเองพวก
ก็คืออย่างนี้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคนเรากลับมาแล้วก็เซตนักรบเราเข้าเข้าก่อนแล้วค่อยไปแก้โอเคไหมค่อยว่ากันเพราะว่าสุดท้ายเล่นไปคนเราไม่มียังไงมันก็เดิมพันต้องสองล้านอะสุดท้ายถ้าเราถ้าเราโดนเราก็เสียทั้งของเสียทั้งเงินอะเสียทั้งน้องๆโดนด่าฟรีแล้วจ่ายจ่ายแค่ล้านห้าเรื่องจบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราคนเราครบสล็อตเมื่อไหร่เราค่อยไปแก้โอเคปะ
ใช่พี่รอดไป
ค่อยไปแก้ค่อยไปแก้
พี่พี่โบครับพี่
ส่วนตอนนี้เออพี่พี่จะบอกก็คือเวลาเองมีปัญหากับใครอ่ะเองพยายามขอเรียกว่าไงนะพยายามพยายามแบบว่าคือ
อันนี้
อย่าอย่าไปสวนอะเวลาจะมีปัญหาอะไรก็ตามอะคำพูดอะเราเราเหลี่ยมได้แต่ว่าการกระทำเราเหลี่ยมไม่ได้เข้าใจไหม
ฮัลโหลมีใครได้ไหมพี่มีใครได้
เข้าใจใช่ป่ะปายุ
เข้าใจครับ
เออก็คือเวลามีปัญหาอะไรทีหลังอะอย่าอย่าไปใช้อย่าไปใช้กำลังนะใช้ใช้คำพูดก็พอโอเคไหม
ครับพี่
เอออย่าไปสวนนะทีหลังเดี๋ยวค่อยไปแก้เดี๋ยวค่อยไปแก้
ตอนตอนแรกผมไม่ได้จะสวนนะพี่มันมันแทงยาวมาแล้ว autopilot มันทำงานอ่ะ
นี่โปรเบ้ขอขอโทษด้วยครับ
ขอขอโทษครับพี่
เกิดเรื่อง
รอคนเราพร้อมครับดูสถานการณ์แก๊งด้วยนะโอเคไหม
พี่ป๊อปหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะใช่ไปเข้าแก๊งกัน
ดูดูด้วยคนคน
หายแล้วหายแล้วหายแล้วผมจะมูหายแล้ว
เวลาทำอะไรคิดเยอะๆฝากบอกคนในบอลด้วยใช่ปะ
ครับ
พี่อย่าอย่าทำอะไรไปเรื่อยเราเล่นเป็นกันอยู่แล้วอะใช้ความคิดกันหน่อยเวลาเล่นคิดหน้าคิดหลังคิดเยอะ
โอ้คนไม่อยู่เดี๋ยวจะซ้อมได้หรอ
ซ้อมอะซ้อมได้มันตามได้เพื่อนตามคนสำรองอะไรเงี้ยมันตามได้
อ๋อ
แต่ถ้าจะตามคนมาเล่น story ยี่สิบห้าคนอะมันมันมันไม่ได้เข้าใจไหม
อืม
นี่ไปอะไรมาพี่หรือว่าไม่ไปแล้ว
airdrop ไหม
เดี๋ยวใครไปแก้รอบหน้าเดี๋ยวใครไปแก้ไอ้วิลลี่เคลียร์ดิยูน้องมึงเนี่ยยูยู
มีคน donate นะครับ
ทำผิดกูจัดเลย
เจ้าโปของมี
เออคุณครับมามี เอ็ก เอ็ม โหมีค่า เค เอฟ ซี ละครับพี่ชายครับพี่
เอเห็นโดนเรียกไปมีตีปะเนี่ยหรือไง
ไม่ไม่มีพี่ไม่มีจ่ายล้านห้าเองพี่
เรื่องอะไรวะ
มันน้องน้องผมมีมีปัญหากับหลานย่ามั้งแล้วทีนี้น้องผมแม่งสวนนะพี่ <laughs> น้องผมแม่งเก่าจัดเลย
เหมาะโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคพี่ชายเออนั่นแหละอย่างที่พี่พูดไปนะ
ครับพี่
ก็คือเดี๋ยวเราค่อยไปแก้แล้วกันล้านห้าชิวๆเสียเวลาไปเล่นกับเขาไอ้เหี้ยคนก็ไม่มีใครว่ากันไปแยกย้ายเลยน้องชิวๆไม่ต้องคิดมากแต่ว่าอย่าอย่าทำอีกก็พอไปแยกย้ายเลยแยกย้ายเลย
อันนี้ปลดแล้วหรอ
ไปเพื่อน
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ซ้อมนะสามทุ่มนะซ้อมนะ
ครับ
เจอกัน
นี่ล็อกรถหรือเปล่ารถหาย
รถแป๊บ